พี่น้องอีหลานั่ง
มันบ่บอกว่าไผมาหรือว่า
นั่งยิ้มงามๆอยู่นี่
หอบจนมาบ่ไหวเซ่จนเซ่
กินอยู่ค่ะเก่งกินกินเลย
รจนา รจนาถ้าไม่ติงไปกินเขาในเด้อ
เราจะน่ามาหลงเธอ
ว่าไผว่าไผ
เจ้า เจ้าก็คอยจะขึ้นฮอดลูกแล้วมือเริ่มแต่
คือทอด
หลังแต่
นั่น
คอยนัดกันแล้วก็ไม่หน่อย
นั่นจังสั่นแล้ว
ก็ไปมืออื่นนี่แหม
ไปไปสิไปขึ้นนี่ละสัตว์อะ
แล้วขึ้นนี่
หยุดกับเย็นไล่ว่ากันแล้วสิไปขึ้นนี่นะ
มาสร้างค่ะ
มาแล้วอีหลามาแล้วโอ้ย
เป็น
ซ่องดังเนาะบิวตี้เนาะ
หัวใจผิดผู้ใดมากอายไผบ่นอ
เกิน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 นักฝ่ายยังไงนะ
พวกเฮาแข่งที่บ้าน
บ่แม่น
เพลงนี้เพลงนี้จะได้เกิดเกิดในเพลงนี้
อาจารย์นักดนตรีที่อยู่บนรถนะคะที่ยังไม่ลงชื่อไปลงชื่อก่อน
น้อยหน่อย
พระทองนะคะ
เอาท่อนนั้นก็ได้ท่อนรับก็ได้
ละอาย
มันมีมันมีมันมีท่อนรับอยู่ช่วงปลายๆนะครับ
อาแดนเซอร์ออกมานะคะออกมาค่ะ
พอฟังแล้วเพลงนี้ เพลงนี้พี่น้องผู้ใดขันรถแห่วงไหนบ่ไปเรียนหมอลำวงไหนบ่ไปเรียนแสดงว่าเสียใจมาก
พ่อป้าป๋าพี่คนเขาไม่ควรช่องหนูอีกแล้ว
ควรมันว่าในลูกมันพาผู้ใดเสียง
มันว่าหนูบ่งาม
ผู้ใดมาสั่งกล้าว่าลูกชายกูเต็งนะ
ถ้าหนูว่างาม
ผู้ใดว่าลูกชายกูบ่งามขออนุญาตใส่ใส่ซับเพราะไงกูล้ำคำแหงบ่งามลูกข่อยสิเป็นนางเอกได้
เดี๋ยวพ่อมันเป็นความจริงอ่ะเพียงในบัดนี้
อันนั้นก็จริงแต่ว่างามอยู่ลูก
คุณบ่งามคือเมียซื่อๆเอาวันเฮ้ยกินข้าวแต่ละสองคำเลยของหนูกับผู้น้อยลงมาคักเลยหนูนั่นสิเอาลงกว่านี้กับบ่แม่นคนแล้วเด้อเหลือแต่กระดูกแล้วหนู
พี่ปันปันกระจ้อยมาแตาใดเนาะหุ่นดีมาแตาใดเลย
จะได้ปะนะใหญ่เห็นมาตัวใหม่เนาะป้าป๋าเนาะ
เฮ้ยแม่ก็เห็นคือกัน
ก็ไปเบิ่งนะลูกเอากุญแจมาให้พ่อผู้ใดว่าลูกข่อยบ่งามก็สิบอกอย่างเดียวเลย
เห็นบ่เห็นบ่
อาจารย์เบิร์ตค่ะลงชื่อค่ะ โอเคค่ะ
ผู้ใดว่าน้องอิงบ่งามโดนเนาะ
เดี๋ยวนะคะ
ถ้าต้องงาม
ทีมทีมนี้ขึ้นก่อนใช่ไหม จะขึ้นก่อนใช่ไหมคะ
คือว่าหิวของ
เดี๋ยวหนูจะให้ครบ
สงสัยถาม
โอเค
เขาแล้วถามหมดเอา
พี่ไปเจริญในหน้าที่การงาน ที่ทีมเราก็พยายามบอกลูก
จำไม่ได้หลับไม่ได้รับไป
พี่กับ
ต้องมีสักวัน
พี่กับคือกันเป็นหอด
วันนี้ฟังข่าวกับช็อกคือกัน
ช็อก
บ่เคยเว้า
อาจจะมีช็อกก็นั่นก็ได้
บ่เคยมีข่าว
อาจจะไม่ช็อกก็นั่นอาจจะไม่ช็อกก็นั่น
แต่ว่า พี่เขาไปก็คือพี่เขาไปทำงานเขาจะไปเป็นหมอ
อาจจะไม่ช็อกก็นั่นแสดงว่าเป็นผู้
เอามาให้
โอ้ยแม่ผู้ใหญ่ยังคือเมียคือเมียพอ
อุ้ยหนูกำลังสิยืนเลย
แม่ผู้ใหญ่อสมอปลูกลูก
หนูเห็นหน้าหลานแล้วพี่
ก่อนคือกัน อดีตคู่จิ้น
ไม่ตะกี้เราสิแบบตะกี้ที่ว่าบ่เห็นว่าเราสิออกเนาะเราสิแบบเว้าหยอก
อ่ะแต่ผู้ใหญ่ ได้ซองไปล่ะเออเอาซอง
ธรรมดาเดี๋ยว
แล้วก็แล้วก็สิไม่คืนฟังเราอยู่หั่นล่ะ
เอาอะไรไปยังเอาหรือยังเรียบร้อยหรือยัง
แต่ก็คิดถึงทีมงานอยู่แต่ว่าด้วยหน้าที่
ฮะ อ๋อพบปะพี่น้องเนาะ
ด้วยความฝันที่พ่อ
โบแล้วไปเห็นงานประจำจะหน่อยเป็นหมอ
ทำไงจะได้กินแต่ข้าวเกรียบ
ใช่
แล้วก็ต้องมา
นี่แหละ
พี่โบที่
อดหลับอดนอนคือเฮา
โต๊ะนี่
แล้วอิ่ม
แม่นบ่หมอหลังคนเราบ่ร้อนก็หมอลำ
อาจจะไปเปิดคลินิกเองสิ
ลาลาอิ่ม
แต่ก็บอกว่าเก่ง
สบาย
หมอแล้วแต่ว่าลาสิไปเป็นหมอ
ไปไหนเนาะค่ะเนาะกับขอบคุณพี่น้องที่มา
เป็นหมออีหลีได้อปะนี่เป็นหมออีหลี
งานมื้อนี้
เออ
อ่ะพ่อมึงนั่งไหนล่ะพ่อมึงอยู่ไหน
ต่างคนต่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนของชีวิต
ใช่ เอ่อ
เปลี่ยนผันกันไปจังใดกับเป็นกำลังใจให้ผู้อยู่
ท่านกำนันช้างอยู่ไหนเนาะ
โอ้
กับอยู่ต่อผู้ไปกับขอให้มีสุขมีไส้ค่ะ
กขอบคุณพี่น้องแล้วค่ะเด้อที่มาในงานมื้อนี้อ่ะ
ก็ละ
อุ๋
ผู้ใดนั่ง
แพ้
งอิง
โต๊ะใส
นะคะอย่า
ฮะ
กะนั่ง
เหยียบความ
อุ๋
เด้อค่ะ
หาย
งอิง
เด้อนั่งให้เต็มเด้อค่ะ
มีสับ
อันนี้พ่อโจว่าว่า
เด้อจะสิ อีกสองชั่วโมงเขาก็สิได้ปล่อยอาหารแล้วมื้อนี้ขอบคุณ
ไอ้ติงเสียบผลแล้ว อีแม่สิไปถือรองเท้าให้อุ๋งอิงเด้อบัดนี้
ร้านอาหารโต๊ะจีนจา
วาย
เด้อ
กร้านราชาหมูกระทะ
จะเริ่มไปแล้วเพราะว่า
ว่า
จังหวัดขอนแก่นและพี่น้องเด้อผู้ใดไปกินหมู
ส่วนมาก FC ที่น่ารักน่ารักเฮาหลายกว่า
แต่ละพ่อยึดใจ
กระทะ
ลืมไม่แต่เพ่นไป
ใส่ละ
ราชาขอนแก่น
สมัครงานใหม่
อีแม่บ่อีแม่บ่มีแนวเฮ็ดแล้วแม่สิไปถือรองเท้าให้อุ๋
นี่แหละค่ะ ร้านนี่แหละค่ะเขาได้นำมา
มื้อนี้ละล่ะสิได้นั่ง
งอิง
กินยามไหนขี้ยามนั้นนะ
หัวคนเต้น
ได้สิติด
สิมีคนเต้นอยู่ดอก
ขอบคุณคุณแม่ด้วยวันนี้แม่มานำ
พ่อผู้
ลายแม่ไปซัก
บอน้อยขอบคุณพี่
สั้น
สุดให้
บอย
สั้นให้อีแม่ไปถือกระเป๋าให้ก็ได้
ขอบคุณร้านอาหารโต๊ะจีนราชา
น้องหญิงมีคนถือรองเท้าให้ไปขึ้นเวทีน่ะ
เขาบ่เห็นกันโดนเขาสิบ่คิดฮอดกัน
อาชาหรือ
พี่ปัน
เออ
ราชา
พี่ปันว่างงานอยู่เด้
ไม่
พอแม่น
ราชา
อีแม่สิไป
ฝากพี่น้องนะอ่ายินดีต้อนรับ
เพราะว่าแม่บ่มีงานแล้ว
ท่านกำนันเฉมค่ะตบมือตบมือ
พระเอกเข็มมาแล้วพี่น้อง
วันนี้กำนันเฉมเตรียมรางวัลพิเศษและสามรางวัลรางวัลละหนึ่งพันบาทนะคะ
ขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่มาแล้วพี่พี่ น้องน้องๆในวงมาแล้ว
ใช่ไหมครับท่านกำนัน
เอาแล้วก็บ่รู้เรื่อง
ท่านกำนันเข็มนี้มีรางวัลพิเศษสามรางวัล
บ่รู้เรื่อง
รางวัลละหนึ่งพันบาท แม่กำนันก็ให้
พี่หมอนอิงพี่หมอนอิงอะไรนะปันปันบ่รู้ข่าวนะเพิ่นเอาแล้วน้องเบียร์มาบอกยังไม่เห็นนะคะ
กี่รางวัล สี่รางวัล รางวัลละ
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวไปถ่ายแล้ว
ห้าสิบบาทค่ะ
ไปดูข่าวทุกคนเลย
หาอะไร
ครูเอนะคะ
หลายโพด
แล้วก็คณะบุญเหินลูกลำเพลินก็นำรางวัลมาอีกสี่รางวัลนะคะ บุญเหินลูกลำเพลิน
ถามหลานเนี่ย
นะจ๊ะ
ไล่สด
แมนค่ะ
เป็นพัดลมนะคะ
อยู่กับอยู่ต่อไป
มันห่างอยู่ข้างหอเนี่ยประมาณหา
ไม่
นี่เด้
โตว
ใช่บ่เหยียบบ่เหยียบบ่ถามทุกประเด็น
ผู้ใดใดก็ไปส่อมเอานะคะ
บ่บอกอีหยังนะคะ
เออ
ขอบคุณมาก
แต่ถ้าด่ามาปันปันไม่อยู่เฉยๆนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้คุณ
เอออย่าให้พี่ปันปันได้พูด
จะให้น้องตอบกลับ อะไรนะ
ท่านสารวัตรเอ่อยงยุทธ
อย่าให้พี่ปันปันจะบอก
อย่าให้
เพชร
มันก็อยู่ไส
พี่ปันได้พูด
บ้านแพง
ก็อยู่นี่จักก็เขาไปแกลเลอรี่แหม
พี่ปันปัน
เออยง
เอาไปที่ไป
ไม่เคยว่าไผแต่
ยุทธเป็นผู้เป็น
คือกัน
ใครว่าพี่
คุย
ผู้ใดก็คือกัน
ปันปันพี่ปันปันสิมาให้น้องอิงว่า
ตีนเปิม
เออ
ว่า I love you I love you
ว่าละบัก หนา
มันบ่มีได้ถ่ายถ่ายอั่น YouTube ต่างหากมันบ่มีตู้
นี่ ไหนคิดถึงโบค่ะคิดถึงเอาอดีตคู่จิ้นไหม
มันก็ใส่กล้องตัวนี้แหล้วนอกจากเขาไลฟ์สด
โอ้หมาล่ำไม่ยิ่งเขากับมาแล้วมื่อนี้หมาล่ำไม่ยิ่งเนี่ยเอาสมอจ้างมาเองกับมือนะคะมื่อแรกพอกันแน่นอนหมาล่ำหมาล่ำ
จะไม่คิดถึง น้องหมอนอิงไปทำธุระที่บ้านค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมามันมาพอน้องหมอนอิง
หมาล่ำ สุมิตาฝากพระ
มาเปิดฤดูกาลใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ก็ไปพักบ้านเฉยๆทัวร์คอนเสิร์ต
อ๋
มื่อนี้หมาล่ำ
ก็ทัวร์ด้วย
อ
หมาล่ำ
กัน
โอเคโอเค
กันสิ่งเขากับมาเรียบร้อยแล้ว
มา
บ้านวันที่
นะคะ
ปกติค่ะเพิ่นก
ยี่สิบ
แต่งหน้ามาพร้อมเดี๋ยวจะกินเข่าว
ลับบ้านไปหาพ่อหาแม่เพิ่น
มีหมอนอิงก็ถามในไลน์
มาปะทะกันกับอลิสาเสียงไหลโอ้เสียงไง
หมอนอิงกลับบ้าน แล้วก็
มื่อนี้แมวสมอจ้างมาเรียบร้อยแล้วหมาล่ำไม่ยิ่ง
วันวันวันที่ยี่สิบใช่ไหมเริ่มออกงาน
บอกค่ะ FC
แต่ว่าพอไส้นี่มันท่านได้จ้าง
น่ารัก FC เราน่ารักมากจริงๆแล้ว
ยี่สิบนี่งานอยู่สุรินทร์
FC สอนน่าเยอะ
จ้างหมอลำ
เดี๋ยวอีพ่อสิไปน้ำ
มีแต่คนน่ารักน่ารัก
จะไปทุกงานเลย
เราขายให้
สุมินตาฟ้าแลบแลบ
ไม่อยากก็ขาวแท้
สัญญาไปนี่
สัญญาเป็นสัญญา
ปากพูดมันผิดใจบอก
สุมินตาฟ้าฟ้าฟ้า
ช่องใดช่องใด
อาสมาชิกท่านใดที่มาถึงแล้วนะคะให้มาลงทะเบียนแล้วก็เขียนชื่อลงบัตรนะคะเพื่อจะได้รับรางวัลพิเศษ
ช่องใดช่องอีพ่อนั่นน่ะ
เธอเขียนเขียนเพลงเปิดตัวลูกสาวเลยเด้อ
วันนี้มีการแจกรางวัล มากมายนะคะ
ลำเพลินลำเพลิน นี่คือผู้เขียนเพลง
เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกเป็น
บอกยาหมด
พ่อ
กอบเป็นกำเลย
เอาลำ
หนูอยาก
นะคะ
เพลินไหม
ได้ลำเพลินลำเพลินเป็นส่วนตัวหนูเลยบ่ต้องเอาของ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ไผมาหรอก
ก่อนลำเพลินก่อนเปิดตัว
ก่อนลำเพิด
หาที่นั่งให้ท่าน
ลำเพลิน
ก่อนเปิดตัวอีหล่า
กำนันเขมด้วยนะคะ
กล่าวว่าโอ้นอขันมุดมีพระอายุบุญสู้พ่อชาติใหม่คำเอ้ย
ขอบคุณท่านกำนันการชัย
ผาม่านผา
ล
วิไลศิลป์นะคะ
ม่าน
วันนี้มอบรางวัลพิเศษ
ลาปมาโทตังอัปปะตัง
กี่รางวัลคะท่าน
ฟัง
ห้ารางวัลรางวัลละ
บัน ทาน
ยี่สิบบาทนะคะ
ที่เพิ่นพระคุณยอง
โอ้มือนี่หลายแห้ง
อีแม่ไปสมัครถูขี้ไข่ให้อุ๋งอิ๋งไป
มือนี่รางวัลหลายแห้งนะคะอารถท่านใดมาถึงแล้วจอดให้เป็นที่เป็นทางนะคะ
เดี๋ยว สัญญากันแล้วคือเดี๋ยวพ่อจะตามไปเคลียร์หนูทุกงาน
อย่างน้อยท่าน
สัญญาอีหลี
หัวหน้าวง
สัญญากัน
อ่านะคะท่านดรศาสตราจารย์แพทย์หญิงอปบรกสน
สัญญาคือสายัน เอาเอาเอา
สลนบชบ
เอาพ่อกับลูก
กกต ปยอ อสมผู้เพชรบึงกุยจะได้ขึ้นกล่าวเปิดงาน และวันนี้เราได้มีเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ท่านหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ขึ้นกล่าว
ยิ้มไปแล้ว
ท่าน
อีพ่อวางสิแม่ล่ะอุ้งยิง
ขอยินดีคุณท่านหญิงซาร่าค่ะ
โอ้ยไม่หยังเนาะบาดนี้เนาะ ไม่หยังเนาะบาดนี้เนาะเอ้า
หรือคุณหญิงอ้นต้นนะคะ
มันบ่ล้นหรอกเขารับแล้ว ถ้าว่าผมสิรับเนี่ยสิบ่สิบ่เล่นเสียงนะเจ้า
ไป ไปไปนอนหรอกไปแพ้แล้ว
ผมก็สิไปประมาณปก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 ไปเลยแม่นเอาเล่นบ่ครบ
อันนี้เสื้อเลยค่ะ
มันจังสิบ่พลาด
อันนั้นเสื้อลาอันนี้เสื้อเลยค่ะ
อ่ายินดีท่าน
อย่าว่า อีหล่าเป็น
ไปฟัง
และ
นางเอก
ดูแล้วเนาะ
สวัสดีบ้านฮักอ่าสีม่วงค่ะ
ไปเก็บมาเจ้ารับ
นางงามง
บ้านฮักปันปั
รับแล้วก็รับก่อน
ามๆ
นจริยาวันนี้มีรางวัลพิเศษไหมคะ
เฮายิ้มอย่างเดียวเฮา
บ่ได้
มีค่ะมี
บ่ได้
คิ้วคนรถ
ค่ะ เอ่อรางวัลละหนึ่งพันบาทสามรางวัลค่ะ
แม่
โอ้ตบมือให้บ้านม่วง วันนี้มีรางวัล
มีในกล้องถ้าใครปรบมือคนนั้นจะได้มีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะคะ
ได้
ผู้ใดมักอาย
เอาอันนี้สาม
ระวางไง
อีแม่นอี
เปล่า
ระวางระวางระวาง
แม่นอีแม่ไปถ่ายอีหล่าเมินเมินถ่าย MV
อ่ะแดนเซอร์มานี่ก่อนค่ะคนที่มา
แม่ฮอดบ่ได้ลง
ผมจะไป
ใหม่ศิลปินด้วยค่ะ คนที่มาใหม่มาลงชื่อก่อนนะคะมาด้านนี้ค่ะ
อีพ่อว่าบ่ให้ลงแล้วบ่ทันได้ลง
เขาเจ้าทื่อเศร้า
มาด้านนี้เลยนะคะ
แต่สิไปน้ำผม
เสือไล่ๆอย่างนี้มาใครใหญ่มาผีกันค่ะพี่
ค่ะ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 นักร้องวันนี้ใจทีมคอนวอยทีม
มาด้านนี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
ค่ะท่านใดที่มาถึงแล้วนะคะให้มาลงทะเบียนนะคะเขียนชื่อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง